และแล้ว
ปล่อยนะ
เพลงดาบ สุริยันจันทราต้องมาแพ้เพลงผ้าฟ้าล้อมดาว
มึงเชื่อทำไมเนี่ย
ให้มันจบ จบได้สวย
นี่มันอะไรกันนะ
แพ้แล้วนี่อุรสา
ก็ท่านขี้โกงนี่ท่านจะหลบเราทำไมฮะ
แพ้แล้ว
ไม่ได้แพ้
แบบนี้เขาเรียกว่าแพ้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ไง
เข้าไปทำไม
อยากจะดูใกล้ๆให้กำลังใจ
ไม่ต้องดูใกล้ๆหรอก
คล้ายๆคล้ายๆจะแพ้ด้วย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะมันแน่นเกินแล้ว
แพ้แล้วก็ทำตามสัญญาก่อน
อ่ายอมรับก็ได้ว่าแพ้แล้วแล้วต้องการอะไรล่ะฮะ
อืมตามสัญญาไง
อะไรเล่า
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็ก็ไอเนี่ยคืออะไร
เนี่ย
ออกมาดิ
เฮ้ย
ไม่ทำไมมันร้อน
พูดให้มันชัดเจนสิจะได้รู้ว่าต้องการอะไร
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไรเล่า
อืม
เฮ้ยอะไรดีๆคือ
อืม
อย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่ใช่ที่ไหนเรา
อ่ะ
เขาหมายความว่าให้หอมแก้ม
ว่า
ไม่ต้องเสือก
พี่
เออ
เสือกจัง
เออ
อยากดูเวลาขี้จังเลยขี้ออกมาเป็นก้อนหรือออกมาเป็นเสือก
มันเป็นยังไง
หอมแก้มอย่างนั้นเหรอไม่เอาหรอกฉันไม่เคยหอมแก้มใคร
เอ้า ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรออุรสา ว่าถ้าหากว่าเจ้าแพ้เราเนี่ย ก็ต้องทำตามสัญญา
เออ อ่ะอ่ะทำก็ได้แต่แค่
จะทำหรือเปล่า
ลูกเดียวนะ
อืมดูนี่
อืม
อย่างนี้อย่างนี้นี่ดูทำอย่างนี้
อืม
อืมอืมอืม
นี่
อืมอืมอืม
ขอ
อืม
ฟัน
อย่า
ไม่ใช่
ขอฟันหน้า
โหหัวเราะ ร่างทรงวะเนี่ย
เราไม่ต้องขอนะเรา
หัวเราะอ๋ออ๋ออ๋อคุณ
ไม่ต้องขอเรานะเราได้เลยเราได้เลย
ก็ได้หอมแล้วจะได้ไม่ช้า
จะหอมไหมเนี่ย
หอมแล้วอ้าว เอ้ย
ใช่
เอาละ
เล็งดีๆนะ
เอ่อมาเล็งทำไม
ช้า
เหี้ยเมื่อกี้ตีกูอย่างกับลูกเลี้ยง
ๆเอาไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีไปแล้ว
ทีนี้แม่งมานั่งเล็งเอง
มันแย่งอะไรกันเลยอ่ะ
พี่ กลับมาก่อน
อะไร
โถ
ทำไม
น้องโดนถีบนั่งขำอยู่ ถีบดีใช่ได้
หอมก็ได้เอาแล้วนะ
อ่าอ่าช้าๆนะช้าๆอืมช้าๆค่อยๆค่อยๆแบบค่อยๆจุ่ม
หนึ่ง สองสาม ก็นี่ไง ไม่
อ่าค่อยๆค่อยๆโอ้โอ้โอ้ค่อยๆ
เนี่ยอ่ะข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
โอ้ยเยอะแยะเนาะ ไม่ไม่ได้อ่ะอืมอ่ะอ่ะ เอาดิ
โอ้อันนี้มือหนักด้วย ไปเถอะ